สวัสดีค่ะ เจอกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของ TeacherFon อีกแล้ว คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องกราฟอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นักเรียนลองดูเส้นจำนวนข้างบนนะคะ จากเส้นจำนวนข้างบนเป็นการแสดงจำนวน -6 0 5 โดยใช้จุดทึบนะคะ ลงบนเส้นจำนวนเพื่อบ่งบอกจำนวนนั้นๆนะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงเลข 6 มีจุดสีดำๆอยู่ แล้วก็เลข 0 มีจุดสีดำๆอยู่ ตรงเลข 5 ก็คือมีจุดสีดำๆอยู่นะคะ ดูตัวอย่างที่ 1 เส้นจำนวนตัวนี้นะคะ วงกลมนะคะ ตัววงกลมโปร่งใสนะคะ จะอยู่ที่เลข 2 แล้วมีการลากเส้นทึบไปทางซ้ายมือนะคะ ความหมายก็คือ เส้นจำนวนนี้จะแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า 2 นะคะ ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือเราเขียน x น้อยกว่า 2ลองมาดูกราฟนี้กันดูบ้าง กราฟนี้นะคะ เป็นจุดทึบอยู่ที่ -1 แล้วก็ลากเส้นทึบไปทางขวามือนะคะ คือกราฟแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ -1 ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ -1 ตัวอย่างต่อมาเป็นจุดทึบที่เลข 3 แล้วก็ลากเส้นไปทางซ้ายมือนะคะ เป็นเส้นแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 กราฟตัวอย่างต่อมานะเป็นการใส่วงกลมโปร่งไว้ที่ -2 แล้วก็ลากเส้นออกไปทางซ้ายและทางขวาเลยนะคะ ความหมายก็คือกราฟแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น -2 ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x ไม่เท่ากับ -2 ก็คือคำตอบของอสมการเนี้ยเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนเลยยกเว้น -2 ตัวเดียวนะคะ ในความหมาย ต่อมา กราฟต่อมานะคะ เป็นจุดโปร่งนะคะ ที่ -2 กับ 3 นะคะ แล้วขีดทึบตรงกลางระหว่าง -2 กับ 3 ความหมายก็คือเป็นกราฟแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า -2 แต่น้อยกว่า 3 ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x มากกว่า -2 น้อยกว่า 3 คำตอบของอสมการเนี้ยจะเป็น -1 0 1 2 แบบนี้นะคะ มาดูกราฟต่อมา กราฟต่อมาเขียนจุดทึบอยู่ที่-3แล้วก็2แล้วก็ลากเส้นระหว่างตรงกลางระหว่าง-3กับ2ความหมายก็คือแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนตั้งแต่-3จนถึง2เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ-3 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ-2ก็คือคำตอบของอสมการนี้นะคะก็เป็นคำตอบตั้งแต่-3 -2 -1 0 1 2นะคะ มาดูกราฟต่อมา กราฟต่อมา จุดทึบที่-1แล้วก็เป็นจุดโปร่งที่เลข3นะคะกราฟนี้แสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ-1แต่น้อยกว่า3นะคะความหมายก็คือ คำตอบของอสมการนี้นะคะ มีคำตอบตั้งแต่-1จนถึง2นะคะซึ่ง3จะไม่ใช่คำตอบนะคะถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ-1นะคะแต่น้อยกว่า3มาดูกราฟต่อมา กราฟต่อมาเป็นจุดโปร่งที่-3แล้วก็จุดทึบที่เลข1นะคะซึ่งเป็นกราฟแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่า-3แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ x มากกว่า-3แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะคะคำตอบของอสมการนี้นะคะก็คือเป็นคำตอบ1 0 -1 -2นะคะแล้ว-3ไม่ใช่คำตอบนั่นเองค่ะ ต่อมามาดูเส้นจำนวนต่อมานะคะเส้นจำนวนนี้นะคะเป็นจุดทึบที่เลข1แล้วมีลากเส้นทึบไปทางซ้ายมือแล้วก็เป็นจุดโปร่งอยู่ที่เลข3แล้วก็ลากเส้นทึบไปทางขวามือความหมายก็คือแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1หรือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่า3เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ1หรือ x มากกว่า3นั่นเองค่ะ มาดูกราฟนี้กันดูบ้าง กราฟนี้ก็คือเป็นจุดโปร่งที่เลข0แล้วก็ลากเส้นทึบไปทางซ้ายมือ จุดทึบที่เลข2ลากเส้นทึบไปทางขวามือนะคะ ความหมายก็คือแสดงจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่า0หรือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับ2ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ x น้อยกว่า0หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับ2นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ในการเขียนกราฟอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะจะมีจุด2จุดก็คือจุดโป่งกับจุดทึบนะคะแล้วก็มีการลากเส้นทึบใช่ไหมคะความหมายของจุดทึบนะคะจุดทึบมันจะหมายถึงว่ารวมจำนวนบนเส้นจำนวนนั้นนะคะจากตัวอย่างกราฟข้างบนเห็นไหมคะมันจุดทึบที่เลข2ใช่ไหมคะความหมายก็คือ เลข2อ่ะเป็นคำตอบของอสมการนี้ด้วยแบบนี้นะคะถ้าเป็นจุดโปร่งนะคะความหมายก็คือมันจะไม่รวมจำนวนนั้นหรือว่ายกเว้นจำนวนนั้นบนเส้นจำนวนจากตัวอย่างเนี้ย0นะคะจะไม่ใช่คำตอบของอสมการนี้นะคะคำตอบของอสมการนี้ก็จะเป็นคำตอบตั้งแต่-1แล้วก็ถอยลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะหรือว่าตั้งแต่2 3 4 5แบบนี้นะคะส่วนเส้นทึบมันมีความหมายว่ายังไงเส้นทึบก็คือมันรวมจำนวนทุกจำนวนที่มันลากผ่านนะคะนี่คือลักษณะของกราฟอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ teacher ก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ